สวัสดีครับ ตัวนี้คือโคมไฟถนนโซล่าเซลล์รุ่น 30 วัตต์ Modi Solar รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคของเขากันนะครับ โคมไฟตัวนี้มีหลอด LED แบบ SMD ทั้งหมด 112 หลอดนะครับ ตัวนี้เป็นหลอด SMD รุ่นใหม่สว่างครอบคลุมพื้นที่ประมาณ 40 ตารางเมตรนะครับ ติดตั้งที่ความสูงไม่เกิน 3 เมตร โคมไฟตัวนี้มาตรฐาน IP65 นะครับ ทนแดดทนฝนติดตั้งกลางแจ้งได้ แบตเตอรี่อยู่ในตัวใช้แบตลิเธียมฟอสเฟตความจุ 3,500 มิลลิแอมป์กลางคืนสว่างได้นานประมาณ 10 ถึง 12 ชั่วโมง สว่างคงที่ไม่มีเซ็นเซอร์จับความเคลื่อนไหวนะครับ อายุการใช้งานแบตเตอรี่ประมาณ 3 ปีถึง 4 ปี แบตเตอรี่เสื่อมสามารถเปลี่ยนได้ แผงโซลาร์เซลล์แบบโมโนคริสตัลไลน์กำลัง 5 โวลต์ 4 วัตต์ ใช้เวลาในการชาร์จพลังงานประมาณ 4-6 ชั่วโมงแบตเตอรี่เต็มนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขายึดตัวโคมไฟนะครับ มีให้ครบชุดเลยนะครับ อุปกรณ์ ตัวนี้ก็จะเป็นพุกกับน็อตนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ก่อนการติดตั้งให้ลูกค้ากดสวิตช์ปุ่มสีเขียวตรงนี้เพียงครั้งเดียว หลังจากนี้โคมไฟก็จะเปิดปิดเองอัตโนมัตินะครับ ถ้ากลางวันแผงโซลาร์เซลล์ได้รับแสงสว่างหรือว่าแสงแดดหลอดไฟก็จะดับนะครับ ไฟแดงกระพริบตรงนี้เป็นไฟบอกสถานะการชาร์จนะครับ ถ้าผมปิดแผงโซลาร์เซลล์ให้มืดนะครับ ก็คือเปรียบเสมือนเวลากลางคืน กลางคืนที่ฟ้ามืดหรือว่าแผงโซลาร์เซลล์มืดหลอดไฟก็จะติดเองอัตโนมัติแบบนี้นะครับ ลูกค้าที่สนใจกดสั่งซื้อที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ